ไม่ยอมอีกต่อไป จั๊กจั่นลั่น เอาเรื่องให้ถึงที่สุด หลังอาบีได้รับการประกันตัวหลังถูกตำรวจกองปราบปรามบุกรวบตัว อาบี อดีตผู้จัดการส่วนตัวจั๊กจั่น พร้อมกับนกอุษณีย์ เพื่อนสาวนักแสดงเมื่อช่วงเย็นวานนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพอถูกส่งตัวมาที่สน.บางเขนโดยหลบเลี่ยงไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ มีเพียงทนายนิด้าที่ให้สัมภาษณ์ถึงรายละเอียดของความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้น ก่อนจะมีการยื่นประกันตัวหลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสน บาท และได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวล่าสุดวันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านนิด้า ศรัณยา ทนายความส่วนตัวของจั๊กจั่น เผยความคืบหน้าว่า ตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จะมีการส่งตัวอาบี พร้อมสำเนาให้อัยการต่อไป ส่วนนกอุษณีย์ ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดส่งสำนวน ทางด้านสาวจั๊กจั่นอคัมศิริ ยังไม่มีการพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องอดีตผู้จัดการส่วนตัวให้ถึงที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย